คนเกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่แปดถ้วย สองถ้วย เมจิเชียน เจ็ดดาบ เจ็ดไม้เท้า ช่วงนี้ครับต้องบอกว่าคนวันพุธกลางวันดูแลเอาใจใส่ตัวเราเองที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของการงานความคิดสิ่งต่างพยายามที่จะมองหาในสิ่งที่เหมาะสมด้วยไพ่อิทธิพลของเมจิเชียนความสามารถไอเดียความคิดบางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างหรือบางคนวางแผนโครงการสิ่งต่างที่ในอนาคตการเรียนการศึกษาจะประสบความสำเร็จครับช่วงนี้เจ็ดดาบกับแปดถ้วยยังเกี่ยวข้องกับการทำอะไรแอบแฝงเร้นรับเพราะฉะนั้นใครบางคนที่มีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมองหางานเสริมหรือใช้เวลาในเรื่องของการงานเนี่ยไปรับจ็อบไปรับการงานพิเศษแต่ยังไงก็ต้องเอาใจใส่ด้วยนะเพราะเจ็ดดาบกับแปดถ้วยมีคนเพ่งเล็งอยู่เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องการแก้ไขให้ถูกต้องเพราะว่าเขาจ้องจับผิดเกิดความกังวลหรือว่ามีปากเสียงหรือการถูกกดดันจากบุคคลที่แปลความหมายว่าไม่หวังดีนี่ครับเจ็ดดาบแปดถ้วยเรื่องกังวลใจความว้าวุ่นแต่ให้รู้จักใช้คำพูดเรื่องของการเงินครับเจ็ดดาบแปดถ้วยกิเลสสูงการใช้จ่ายซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือสิ่งที่เราอยากจะได้มีโอกาสครับตามใจตัวเองเพราะเจ็ดดาบเป็นไพ่กิเลสใบหนึ่งรักโรคโกรธหลงหรือสิ่งที่อยากจะได้ในเรื่องของโชคลาภครับจะมีโชคลาภดวงดีกับสามตัวหลังหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชคเรื่องของความรักครับเจ็ดดาบแปดถ้วยอ่อนไหวแปรปรวนเพราะฉะนั้นมือที่สามกิ๊กกักรักแทรกซ้อนต้องระมัดระวังที่สุดช่วงนี้หรือการหวาดระแวงกังวลใจคนรักก็ได้เพราะฉะนั้นคำพูดอาจจะมีเรื่องของการเสียดสีมีปัญหาต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความรู้สึกที่แปลความหมายว่ายับยั้งกิเลสสักนิดหนึ่งส่วนคนโสดครับมีโอกาสไปพบรักกับคนมีเจ้าของได้ช่วงนี้ก็กิเลสนำเห็นไหมไพ่เจ็ดดาบแปดถ้วยแปรปรวนผันผวนเพราะฉะนั้นคนโสดจึงไปตกหลุมรักคารมของใครหรือว่าตัวของคนโสดนั่นแหละไปวางแผนคิดรักหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นต้องชนะกิเลสให้ได้ถ้าปล่อยจิตใจให้ นะครับโลดแล่นกับความรู้สึกความมัวเมาหรือความลุ่มหลงของตัวเองช่วงนี้จะเป็นธาตุแห่งรักนะครับนี่แหละครับเจ็ดดาบแปดถ้วยรู้ทั้งรู้นะครับเพราะว่าไพ่ไม่มีใครหลอกได้หรอกแต่บางทีการรู้ทั้งรู้หรือว่าพ่ายแพ้แห่งกิเลสแห่งตนสุขภาพครับเจ็ดดาบแปดถ้วย ต้องระวังการนอนไม่หลับหรือการคิดหรือว่าบางคนเนี่ยตั้งใจนอนไม่หลับเพราะอะไรดูหนังฟังเพลงไพ่มันไม่ได้เป็นไพ่ความทุกข์อะไรร้ายแรงแต่เป็นไพ่ออกมาทางด้านแนวบันเทิงมากกว่าเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆว่า โรคขี้เกียจนะครับโรคขี้เกียจกำลังจะเกิดขึ้นนอนดึกนะครับหรือว่าไม่นอนเลยนะครับท่องเน็ตนะครับหรือว่าดูซีรีส์สิ่งต่างๆในช่วงนี้เยอะพอเช้ามาก็ไม่อยากจะตื่นนะครับก็นอนตื่นสายความพึงพอใจมันเป็นไข้ของคำว่ากิเลสสูงนะครับสำหรับคนอายุมากจริงๆก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับความดันวิงเวียนศีรษะแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือดูแลช่วงนี้ควรทำบุญเกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนป่วยคนตาบอดจะดีมากเป็นกุศลสำหรับคนวันพุธกลางวันนะครับ